เสียงปรบมือหน่อยครับ ซึ่งเป็นนางเอก คู่ขวัญกับเคียงฟ้านะฮะวันนี้ก็ได้เดินทางและให้เกียรติกับ นางเอกยู่ยี่ธีรดาส่องแสงมาร่วมทำการแสดงในค่ำคืนนี้สุดคุ้มพบกับพระเอกรับเชิญนางเอกรับเชิญที่มีชื่อเสียงในจอแก้วนะอาทิเช่น รายการจ้าจริงจา รายการเป็นไทย รายการสี่สิบห้าสิบนะฮะมีหมดนะครับ แล้วก็รายการรถมีเดียจำกัด พบแล้วนะครับนี่ครับกวางขาว วันนี้ใส่ชุดขาวเหมือนกวางที่สวยงามนะครับหลุดออกมาจากป่า
ขอ น้อมมโน สัมโมทนี ด้วยสุนทรี ยรส จะขอ อวยพร สุนทรพจน์เป็นกลอนสดๆนำสื่อ กวางขาวเป็นเด็ก รุ่น ใหม่ แต่ก็มีใจ รักศิลปะหากท่านไม่อุปการะ กับศิลปะ บ้างหรือ พอจบคำวอนที่ อ่อนหวานขอเพียงรางวัล ปรบมือ ขอบคุณค่ะใครปรบมือขอให้รวยๆนะคะ ตัวของฉันเองให้นามว่าเจนจิรา เจนจิราเองเป็นเมียของยอดขุนพล ก็คือพี่ขุนพลศักดา เป็นคำสั่งขององค์กษัตริย์ ตรัสเอาไว้ว่าทหารทุกคนห้ามมีเมียเป็นเด็ดขาด เราเจนจิราถึงได้ถึงอยู่แบบนี้ อยู่แต่ในบ้านไม่เคยออกไปไหนเลย ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมพอเคียงฟ้าเดินออกมากวางขาวได้รางวัลเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผมคุณย่าที่ใจดีแบ่งให้หลานสาว
เป็นบารมีใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวที่เดินมาจากดอนเมืองด้วย เดินมาใช่ไหม
นะครับผมใจดี อุตส่าห์มาชมมาเชียร์น้องชายแล้วก็น้องสาวนะครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้แล้วไม่ให้เอา <laughs> ต้องเดินไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ ขอบคุณพี่ชาย ขอบคุณเจ้าอาวาสด้วยนะคะที่ <laughs> นิมนต์มาจากวัดอะไรเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แย่กันเล่นๆ น่ารักนี่แหละแฟนพี่เปิดตัวแล้ว
ๆผมได้พี่เขยแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอ้ยอย่าเปิดตัวอายเขาเออไป นี่แหละตัวสร้างสีสัน
ตายเรามีพี่เขยเป็นเจ้าอาวาสซะแล้ว จันจิรา
คุณพลศักดา
รู้ไหม ทุกวันสามโมงตรงเวลาเขาต้องขึ้นเฝ้าองค์กิษราราชเจ้าแต่ทุกคราวครั้งเขาต้องมาหาเจ้าก่อน
รีบมาหาแล้วมีธุระอะไรหรือเปล่าฮะ คิดถึงเหรอ
ลมเลี้ยวเลี้ยวหา ปรารถนาชื่นใจ ชมหวยระหายามบัวการแกว่งไกว ต้องลมพา ตรึงตาตรึงใจ เกสรบัว ยั่วยั่วไม่คลายเฝ้าควรคิดไปอยากจะได้บัวชม เอื้อมมือไกวคว้า ปรารถนาดอมดมถ้าบุญเราส่ง คงได้ชมบัวบาน
ลอยน้ำดอกบัวงามล่อตา ถ้ามองซ้อนหาอีกไม่ช้า บัวบานคงหมดสิ้นหวังบานสะพรั่งอยู่นานเกสรบัวตรมแล้วร่วงจมบนพานขมอนก็พันมีหันมาชมปล่อยบัวโอดโอย
เจอกันทุกงาน
ตรง ขมอนก็สมแต่บัวตรงปวดใจโอ้ยถูกบ้าง
มาเร็วเร็วสิ มาพี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัวโอ้พบัวใบบาน
เอานะพี่เกลียดชังนักมองหลายใจ
ว่าแต่จะออกรางวัลไหมคะ
รักจังแรงของแรงอะไร พี่เปลี่ยนไป ดังใจพมรจะอยู่ไปไหน พี่คงตายแน่นอนใครทิ้งเกสรแล้วพี่จะชอนมา
มาเร็วๆสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัวโอ้ผู้บัวใบบ
โปรดฟังแล้วจงตั้งอารมณ์
รอฟังอยู่เนี่ย
บัวจะช้ำหรือว่างามน่าชม จะลองที่ร่มเชื่อลมลิ้นมอน
มีแมวมองด้วย
แต่ถ้า วันไหน สิ้นเสียดายเกสร หมดรักรุ่มร้อนก็ส่งบัวย้อนคืนตรง อายเขาบ้างสิคนเยอะแยะ
อายทำไม ไฟจ้าๆอย่างนี้ละหมอดี ผู้ชมเขาเป็นพยาน เคียงฟ้าจะไม่นอกใจฟางขาวเราจะเจอกันอย่างนี้ทุกงานเลย
มันเป็นกงเกวียนกำเกวียนใช่ไหมนาย
กงกำกงเกวียน มาเร็วเร็วสิ มาพี่จะบอกให้ฟัง
ไปแล้วทูลหัวโอ้
มานี่เร็ว
บัวใบ
พี่เกลียดชัง นักหัวหลายใจ
แหม
รักจังแรงของแรงอะไร ถ้าพี่เปลี่ยนไป ดังใจขมอนจะอยู่ไปไหน พี่คงแน่นอนใครทิ้งแกสองแล้วพี่จะชอบคนมันมอน
เร็วๆสิมานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัว
ว่าไงจ๊ะ
อ้อแม่บัวใบบัง
โปรดฟังแล้วจงตั้งอารมณ์ บัวจะช้ำหรือว่างามน่า
พี่รอฟังอยู่นะ
ชม จะลองพี่รมเชื่อลมลิ้นมอนแต่ถ้าวันไหน สิ้นเสียดายเกสร หมดรักร้อนก็ส่งบัวย้อนคืนตรง พอได้แล้ว
ทำไม จะอายใครเราตากล้องเยอะแยะเลยเนี่ยเขาแอบถ่ายอยู่เดี๋ยวเป็นข่าวกันจนได้
พี่ขุนพลศักดา
จันจิรา พี่ศักดาเนี่ยต้องทำหน้าที่ทหารที่ดี จะรีบไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์อิสนาราชเจ้า
ฉันรู้จ้ะ
ก่อนเวลา
ฉันจะรออยู่ที่บ้านก็แล้วกันพี่ดูแลตัวเองด้วยนะ
โอ้ยโอกาสหน้ามีแล้วพี่จะมาหาใหม่นะ
จ้าพอเถอะ โชคดีนะ
บาย ฝากเมียไว้ด้วยนะ
ฉากนี้